สวัสดีค่ะ บริษัทจัดหางานนาซ่าลาดพร้าว สี่สิบแปด นะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องคนงานที่ได้งานวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อซูซูค่ะ
โซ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 ได้งานแล้วเนาะ
ได้งานค่ะ
ได้งานแล้วได้งานที่ไหนลูก
ได้งานบ้านนาค่ะ
บางนาได้งานอะไรคะ
ได้งานพี่เลี้ยงเด็กค่ะ
พี่เลี้ยงน้องดูแลน้องกี่ขวบคะ
อ่าน้องเอ่อแปดขวาสิบขวาเจ็ดขวาค่ะ
โอ้ดูแลน้องสามคนแปดขวบเจ็ดขวบสิบขวบ โอเค ได้งานที่บางนาเนาะได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ ช่วยดูแลน้องสามคนเลยเนาะน้องโซน้องโซเป็นพม่าอะไรลูกกะเหรี่ยงปะโอไทยใหญ่มอน
อ่ากะเหรี่ยงค่ะ
เป็นน้องน้องโซเป็นกะเหรี่ยงนะคะ ได้งานแล้วเนาะเป็นแม่บ้านช่วยดูแลน้องนะคะ ตรงนี้ได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาทสำหรับนายจ้างท่านไหนค่ะ ต้องการสัมภาษณ์น้องคนงานหลายคนเลยที่กำลังรองานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องคนดูแลผู้สูงอายุก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ น้องโซขอให้ได้งานได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเยอะๆเยอะๆแล้วก็อยู่งานนี้ไปนานๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ